ซีรีส์ The Last of Us Chapter ที่ หนึ่ง ในซีซั่นที่ สอง นี่ถือว่าทำออกมาได้เหมือนกับที่ออกมาในเกม The Last of Us Part ที่ สอง เลยนะครับ วันนี้อู๋ Awesome หรือว่าน้าอู๋ก็จะมารวบรวมฉากทั้งหมดที่เป็น Easter Egg ใน episode แรกกันครับ โดยในซีรีส์เนี่ยมีการดำเนินเนื้อเรื่องเป็นแบบเส้นตรงเลย ก็คือจะเป็นการเล่าตามไทม์ไลน์ไม่ได้มีการย้อนกลับไปกลับมา ซึ่งเป็นข้อดีมากๆ โดยฉากเปิดเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นแผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่โจเอลได้ก่อเรื่องในกลุ่ม Firefly ไป ซึ่งตัวละครแอบบี้เนี่ยที่มาเยือนในสวนสัตว์ที่ยีราฟนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีความเศร้าหมองเกิดขึ้นมีหลุมศพเกิดขึ้น แล้วก็ในมุมมองของ ellie แล้วก็โจเนี่ยแสดงถึงความสุขนะครับ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ในภาพมุมมองของแอบบี้เนี่ยมันเป็นการสูญเสียแล้วก็ความเสียใจ แล้วก็กะอยากอยากจะล้างแค้นนะครับทำให้เราได้เห็นว่านี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันมีความแตกต่างจากการเล่าเรื่องในเกมนะครับ ในซีรีส์ก็มีการเปิดเผยตัวละครเพื่อนของแอบบี้นะครับ ทั้งโอเว่นแล้วก็มีตัวละครอื่นๆด้วย ตัวส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีตัวละครหนึ่งที่เป็น Easter Egg ครับ ที่เป็นตัวละครหลักของเกม Intergalactic ซึ่งเป็นตัวละครหลักที่ทางค่าย Naughty Dog เนี่ยกำลังสร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ เขาก็มาอยู่ในซีรีส์ด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนของแอบบี้ครับ ซึ่งในฉากเปิดเรื่องของในเกมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน อย่างที่เราได้เห็นกันไปตัวของโจเอลจะเช็ดกีตาร์ลายผีเสื้อ ซึ่งในตัวซีรีส์ก็มีนะครับ แล้วก็มีการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลให้กับทอมมี่ฟังที่เป็นน้องชาย ในซีรีส์ก็จะเห็นบทบาทของแอบบี้ที่ต่างกันออกไปเลย เพราะว่านี่เป็นการเริ่มต้นการเดินทางของเธอนะครับที่ชัดเจนกว่าในเกมที่มีการย้อนเล่าเนื้อเรื่องสลับไปสลับมานะครับ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวของเกมเนี่ยมันนำเสนอได้ต่างจากตัวซีรีส์ครับ Easter egg ต่อมาก็คือเหรียญหิ่งห้อยครับ เป็นสิ่งที่แอบบี้ ได้วางไว้ที่หน้าหลุมศพนะครับ ซึ่งในตัวเกมเนี่ยตัว ellie ก็จะเก็บรายละเอียด แล้วก็จะมีรายชื่อของกลุ่ม Firefly หรือว่ากลุ่มหิ่งห้อย บอกชื่อของตัวละครในเกมนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยแอบบี้เนี่ยเดินทางมาถึงพื้นที่ของกลุ่มที่โจเอลแล้วก็ทอมมี่แล้วก็ ellie อยู่แล้วนะครับ ก็เหลือแค่แบบเดินทางมาให้ใกล้ที่สุด เพราะว่าเหมือนพวกเขาเนี่ยอยู่กัน แล้วก็เตรียมความพร้อมในการเดินทางตามหาโจเอลตามสถานที่นั้น ในขณะที่ในตัวเกมเนี่ยมีการนำเสนอว่าแบบเรายังไม่ได้รู้ว่าตัวละครนี้คืออะไรนะครับ แต่ว่าตัวของซีรีส์เนี่ยแสดงแรงจูงใจได้อย่างชัดเจนมากๆเลย ต่อมาเราก็จะมาพูดถึง Easter egg ของสมุดโน้ตสีเขียวนะครับ ในสมุดโน้ตสีเขียวที่ ellie เขียนตอนที่คุยกับดีน่าเนี่ยเป็นสมุดโน้ตที่จะอยู่ในเกม The Last of Us ที่ สอง ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปเจอ
Tommy doing that thing.
ของอะไรหรือว่าตัว ellie มีการเขียนโน้ตอะไรเนี่ยก็จะเขียน
He could do worse.
detail ในสมุดโน้ต นี้แหละครับเราก็สามารถกด
What do you mean?
feature นี้
He and Joel
ในซีรีส์เนี่ยมีการ
did a lot to survive after the outbreak.
เล่าว่าตัวของโจเอลเนี่ยเหมือนต้องการหานักจิตบำบัดคนหนึ่งนะครับ ซึ่งนักจิตบำบัดคนนี้เนี่ยเขาก็มีการ เปรียบเปยตัวละครอย่างยูจีน ซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในเกม The Last of Us Part ที่ สอง ครับ เราจะเห็นห้องของยูจีน แล้วก็จะเป็นฉากที่ดีน่ากับ ellie เนี่ยลงไปที่ห้องสมุนไพรนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูห้องลับของยูจีนครับ ที่เคยเป็นกลุ่ม Firefly มาก่อน พร้อมกับมีรูปภาพของทอมมี่ที่นั่งข้างกับตัวของยูจีนด้วยพร้อมกับจดหมายที่เขาเคยอยู่กลุ่ม Firefly แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของยูจีนจะเข้าไปทำงานในฐานะของกลุ่ม Firefly แล้วก็จะทิ้งครอบครัวไปนะครับ ซึ่งเป็นจดหมายของภรรยาเขาที่บอกว่าให้ตัวของยูจีนสนใจครอบครัวมากกว่าที่จะไปอยู่กลุ่ม Firefly ดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นการยกตัวอย่างตัวของยูจีนที่ตัวของโจเอลก็มีการบำบัดนะครับ จะเห็นได้ว่าการวางไทม์ไลน์ของตัวซีรีส์เนี่ยโจเอลเหมือนจะมีเหตุปัญหาเกิดขึ้นกับ ellie ก่อนทำให้เราได้เห็นว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีความเกิดปัญหากันตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการคลายปมอะไรนะ ซึ่งต่อมาก็จะเห็นห้องของ ellie นะครับ ที่ตัวรูปภาพเนี่ยก็จะมี Easter egg ของเกมด้วยที่ตัวน้องเนี่ยชอบอวกาศอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นชุดมนุษย์อวกาศนะครับ ที่ขึ้นไปที่ดวงจันทร์นะครับ นอกจากนี้จะมีตัวการ์ตูนของน้องด้วย แล้วก็จะมีการ์ด แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นอุปกรณ์สำหรับซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะครับ ที่น้องๆที่น้อง ellie ชอบนะ
มาแล้วมาแล้วหมึกกรุบเส้นบุกปรุงรสรูปปลาหมึกมีสองรสชาติรสหม่าล่าสูตรดั้งเดิมรสหม่าล่าสูตรเผ็ดไฟลุกจะกินเดี่ยวกินคู่กับเครื่องดื่มก็ยิ่งอร่อยหรือไปท็อปปิ้งกับอาหารก็อร่อยเหมือนกันฉีกซองด้านในมีหกซองฉีกกินอร่อยตอนนี้ของหายากอย่างหมึกกรุบไม่ได้หายากอีกต่อไปแล้วรีบไปซื้อกันได้ที่ร้านสะดวกซื้ออย่าง ซี เจ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์ Official ซันสุได้เลยนะครับ
Hello? Ellie?
<sighs> Jesus. Almost gave me a heart attack.
I tried knocking, but...
Hey.
Hey.
What's up, Joel?
Just checking in. Folks are, you know, talking about how impressed they are with you and how well you're helping out.
It's good.
Yeah. Tommy and I went out riding the other day, and he, uh, <laughs> he told me a joke, and I, I thought about you. It's, um, oh shoot, now I forgot it. Uh, something about a clock. How do you...
Joel, it's, uh, it's pretty late and I gotta get up in a few hours.
Yeah, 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 I know, I know. I'm, I'm gonna get out of your hair. I just, um, I, w- I wanna show you something. Just give me one second. So what do you say, tomorrow night, first lesson?
Deal.
Okay. Okay.
Did... Do you remember the joke?
Um, what is the downside to eating a clock? It's time-consuming.
That's so dumb. <laughs>
Yeah. Good night, kiddo.
ดีน่าก็จะเข้ามาเหมือนกับเนื้อเรื่องในเกมเลยนะครับ ซึ่งตัวของ ellie เนี่ยมีการเปิดเผยรอยสักนะครับ ซึ่งในตัวเกมเนี่ยมีการเปิดเผยว่าแคทเนี่ยเคยคบกับ ellie ด้วย แล้วก็เป็นคนที่สักลายดอกไม้ที่แขนไว้เพื่อกลบเกลื่อนรอยกัดด้วยนะครับ ทำให้สามารถกลมกลืนไปกับการใช้ชีวิตของตัวเกมได้นะครับ ทำให้เห็นว่าตัวซีรีส์เนี่ยก็ยังไม่ได้ผูกหยิบยกมา แต่ก็มีการโชว์ที่แขนของ ellie เนี่ยจะมีแผลที่ถูกกัดจากตัวของ clicker นะครับ แต่ว่าตัวของ ellie เนี่ยต้องการที่จะกลบเกลื่อนรอยนี้ก็เลยสักไปที่ตรงแขนพอดีครับ ในซีรีส์เนี่ย ellie จะถือ shotgun ไปนะครับ ในขณะที่ตัวเกมจะถือเป็นปืนไรเฟิลไป ตัวของทอมมี่เนี่ยได้สอน ellie เกี่ยวกับการยิง sniper อันนี้ไม่แน่ใจว่า ตอนย้อน flashback ไปเนี่ยจะมีการอธิบายถึงตอนที่ฉากโจสอน ellie ในการใช้ปืนแล้วก็ฝึกฝนในการต่อสู้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันในส่วนนี้ แต่ว่าในฉากนี้เป็นการสื่อว่าแบบตัวของ ellie สามารถใช้ sniper ได้อย่างชำนาญแล้ว แล้วก็สามารถสู้กับผู้ชายได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฉากที่เราเข้าไปตรวจซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวของ ellie เนี่ย จะพบกับหมีนะครับที่ถูกจัดการไปโดย clicker หรือว่าตัวตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ในขณะที่ในตัวเกมจะเป็นกวางแทนนะครับ ซึ่งตัวของดีน่ากับ ellie เนี่ยในซีรีส์เนี่ย เพิ่งจะออกมาลาดตระเวนเป็นครั้งแรกๆครับ ในขณะที่มีกลุ่มเพื่อนอีก สาม คนมาอยู่ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเป็นในตัวเกมก็จะเป็นหน่วยลาดตระเวนคนเดียวนะครับ แล้วก็มากับดีน่าด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะถูกส่งไปให้อยู่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเฝ้ายามมากกว่า แต่ว่าตัวของ ellie ต้องการที่จะเข้าไปอยู่กลุ่มลาดตระเวนนะครับ ซึ่งในฉากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะเหมือนกับในเกมเลยนะครับ ที่ตัวดีน่าแล้วก็ ellie เนี่ยกำลังจะเข้าไปตามหา ของหรือว่าตามล่าพวก clicker ที่มันอยู่ตามพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะจัดการมัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว เนื่องจากว่าในตัวเกมเนี่ยทั้งสองคนจะมีการช่วยกันนะครับ ในซีรีส์ก็มีการอธิบายถึงว่าแบบทั้งสองคนนี้มีการสื่อสารกันอย่างไร แล้วก็จะมีฉากโยนขวดแก้วด้วย แล้วก็ ดูเหมือนทั้งสองคนนี้จะเข้าขากันดีครับ
Oh, easy girl. Oh, shit.
What the fuck?
Oh, that smell. Looks like infected did this.
How many do you think it would take to bring down a moose?
More than one. Where the hell are they?
Let's go find him.
Think.
Divide and conquer. One at a time.
Dina, this way. It's down. All right, go ahead.
Thanks.
Look. See?
All right, let's figure out how to get in there.
Ellie? Are you clean?
Yeah. Just banged up.
Please die of old age and not because you get infected. I really don't want to have to shoot you in the face.
<laughs> Deal.
Cool.
ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีหมาพุดเดิ้ลซึ่งเป็นพนักงานดีเด่น ของร้านซึ่งก็จะเหมือนกับในตัวซีรีส์แล้วก็ในเกมเลยนะครับที่ในตัวเกมก็จะมีน้องหมาพุดเดิ้ลเหมือนกัน ดีน่าก็จะเช็ค ellie ตลอดเหมือนกับในเกมเลยนะครับว่าโดนกัดไหมแล้วก็แบบอาการเป็นอย่างไรบ้างจากนั้น ellie ก็จะตกลงมาคนเดียวนะครับซึ่งต่างจากในเกมที่ตัว ellie จะตกมาพร้อมกับดีน่าแล้วก็ช่วยกันจัดการเหล่า runner แล้วก็ clicker ครับแต่ว่าในตัวของซีรีส์เนี่ยตัว ellie เนี่ยจะถูกตัว Stalker ไล่ล่านะครับตัวตัวนี้เนี่ยมันปรากฏออกมาตั้งแต่เกมภาคแรกแล้วนะครับแล้วก็มันจะชอบหลบมุมแล้วก็ชอบอ้อมหลังมาแล้วก็โจมตีใส่เหยื่อเพื่อรอจังหวะที่แบบมันสามารถจัดการได้นะครับ ในส่วนของ Stalker เนี่ยในตัวซีรีส์เหมือนกับว่ายังไม่เคยเจอตัวละครนี้ครับกลายเป็นว่ามีการพูดคุย ellie ก็แบบมีการสื่อสารว่าแบบมันเป็นตัวละครที่แบบเพิ่งจะเคยเจอมาก่อนเป็นผู้ติดเชื้อที่มีความแปลกกว่าตัวอื่นคือตะโกนแล้วมันไม่ได้วิ่งไล่ล่าเราแต่ว่ามันกลับหลบแทนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแบบในตัวสภาก็ดูเหมือน ก็ยังมีความเชื่อนะเพราะว่า ตัว ellie เหมือนจะประสบเหตุการณ์หลายๆอย่างมาแล้วก็ทำให้ทอมมี่เชื่อนะครับ ซึ่งในตัวซีรีส์เนี่ย ellie เนี่ยเหมือนจะทำการแหกกฎไปแต่ว่าในตัวเกมเนี่ยเหมือนการลาดตระเวนแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาถูกกำหนดไว้แล้วนะครับมันจะมีกระดาษโน้ตที่มีการเขียนว่าตัว ellie ดีน่าโจเอลเจสซี่ทอมมี่เนี่ยแล้วก็หน่วยลาดตระเวนอื่นๆเนี่ยก็จะมีการเขียนโน้ตแล้วก็ต้องมาทำรายงานในการเขียนกระดาษต่างๆนะครับเนื่องจากว่าตัวของโจเอลกับ ellie เนี่ยถ้าย้อนกลับไปในตัวเกมเนี่ยเหมือนจะมีการผ่านเหตุการณ์ที่ ellie เนี่ยสามารถปราบเหล่า clicker แล้วก็เหล่าตัว runner มาเป็นโหลๆแล้วนะครับทำให้ทั้งทีมเนี่ยเชื่อใจในตัว ellie ว่าสามารถเข้าหน่วยลาดตระเวนได้ครับ หลังจากดีน่ากับ ellie เนี่ยลาดตระเวนเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเดินทางกลับมาที่แคมป์นะครับแล้วก็จะเริ่มเหตุการณ์ต่อเลยซึ่งในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันตรงที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการลาดตระเวนเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์หลังจากวันที่จัดงานฉลองไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ในตัวซีรีส์เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นการดำเนินเป็นวันต่อวันเลยก็คือหลังจากที่ดีน่ากับ ellie กลับมาก็จะเริ่มงานฉลองทันทีนะครับทำให้ตัวของโจเอลกับ ellie เนี่ยเหมือนยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจกันนะซึ่งเหมือนกับว่าตัวโจเอลกับ ellie เนี่ยมีปัญหากันนะครับแล้วก็เพลงดนตรีในเกมแล้วก็ในซีรีส์เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ได้ลุง กัสโตโวซึ่งเป็นคนเล่นเครื่องดนตรีของผู้ประพันธ์เพลง The Last of Us ก็มาด้วยนะครับ โบเจสซี่เนี่ยหน้าตาผมว่าน่าจะเหมือนกับในเกมแทบจะคล้ายกันเลยนะครับแล้วก็บทการพูดแล้วก็ฉากต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับอย่างเช่นฉากงานฉลองเนี่ยเหมือนกับในเกมเลยนะทั้งบทพูดอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ในตัวไทม์ไลน์ของตัวเกมเนี่ยกับซีรีส์มันก็จะมีความต่างกันแล้วก็การผลักของโจเอลก็จะต่างกันด้วยนะ โจเอลเนี่ยผลักในเกมเนี่ยแค่นิดเดียวแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยผลักกระเด็นเลยแบบ ทำให้คนเนี่ยล้มไปเลยนะครับแล้วก็ตัวอารมณ์ Impact เนี่ยดูเหมือนว่าซีรีส์จะทำได้ดีกว่านะครับที่แบบ โจโจเอลเนี่ยได้รับแรงโกรธจาก ellie แบบเต็มๆหลังจากโจเอลผลักคนมีปัญหากับ ellie นะครับ ellie ก็จะเดินกลับมาเห็นโจเอลเล่นกีตาร์อยู่นะครับแต่ว่าทั้งสองคนเหมือนไม่ได้คุยกันหรือไม่ก็อาจจะมีการตัดภาพหรือว่าตัดฉากไปนะซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่ามีอธิบาย flashback หรือเปล่านะครับ ซึ่งซึ่งในตัวเกมเนี่ยมันจะมีฉากที่แบบ อยู่ดีๆผู้ติดเชื้อเนี่ยก็พุ่งเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับในช่วงที่แอบบี้มาเจอกับโจเอลนะครับซึ่งในตัวของซีรีส์เนี่ยอาจจะมีการสื่อว่าผู้ติดเชื้อที่บุกเข้ามาในช่วงกลางพายุหิมะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีความร้อนจากดอกไม้ไฟเนี่ยไปกระตุ้นนะครับทำให้เชื้อรามีการฟื้นตัวครับแล้วก็สันนิษฐานว่าพวกมันเนี่ยปรากฏมาเป็นจำนวนมากในฉากที่แอบบี้กำลังเดินทางมาหาโจเอลเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์เดียวกันนะครับที่มันจะมีการส่งต่อสปอร์ผ่านทางท่อระบายน้ำได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเป็นการสื่อว่ามันจะมีการบุกเกิดขึ้นในเมืองนะ ฉากที่แอบบี้มาที่เมืองนะครับก็จะเป็นฉากท้ายๆเลยที่แบบว่ามีการอธิบายว่าแบบตัวแอบบี้เนี่ยเดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะไปตั้งรกรากถิ่นฐานตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสอดแนมนะ ส่วนต่อมาบ้านของโจเอลเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับในตัวเกมนะครับซึ่งก็จะมีป้ายจดหมายของมิลเลอร์ด้วยก็คือในตัวเกมจะเป็นโจมิลเลอร์นะครับแล้วก็จะมีรูปภาพคาร์บอยด้วยซึ่งตัวโจเอลก็เหมือนกับชอบคาร์บอยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีช่วงท้ายด้วยนะครับหลังเครดิตเนี่ยมีการอธิบายถึงเบื้องหลังของผู้กำกับว่ามันจะมีผลกระทบเสมอนะครับเมื่อโจเอลเลือกในการทำแบบนั้นเนี่ยตัวซีรีส์ก็จะมีการนำเสนอในภาพสะท้อนของความสูญเสียที่จะมีการสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับก็จะคล้ายๆกับในตัวเกมเลย และสุดท้ายครับมีดของ ellie นะก็จะเหมือนกับในเกมเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของซีรีส์ The Last of Us ซีซั่นที่สอง Chapter ที่หนึ่งนะครับที่ผมรวบรวมมาแล้วก็มันจะมีบางช่วงที่มีการเล่าเหตุการณ์ที่ต่างกันกับในตัวเกมนะครับ ในตัวเกมมีการนำเสนอว่าแบบตัวของ ellie ก็มีเหตุการณ์ปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่วันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ฉลองนะครับ แล้วก็ยังมีปัญหากัน แต่ว่าในตัวของซีรีส์เนี่ยแบบมีการเล่าเป็นวันต่อวันเลยถือว่า น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทิ้งคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนครับ
We made it.
สวัสดีครับ
Holy shit. It's a fucking city.
Yeah.
Have you told anyone else?
Wanted you to see it first. Saw an armed patrol go from town to an outpost over there. A few more outposts in between. They have electricity, guns. It's a lot of people.
We can figure it out.
Okay. Assuming he's in there, how do we get to him?
We can corner one of the patrols and get confirmation, and then, I don't know, maybe find a way to lure him out.
Yeah, okay. Sure they'll be happy to offer that information up.
Well, then we make them.
You hear yourself?
Okay, what do you want to do? What is going on with you?
Mel's pregnant.
Oh. Okay.
It's not just that, though.
Should I say congrats?
When everyone else sees this, they're gonna want to turn back.
We can convince him, right? I fucking knew I couldn't count on you.
Abby, I want what you want, but not at any cost. Hey.
Don't!
See you back at the lodge.
Fuck it.